หมอทศพรจี้โรงพยาบาลภูมิพล ไฟเซอร์ไม่ถึงด่านหน้า บุคลากรแฉกันเอง เงื่อนไขกีดกัน รายชื่อผิดปกติ วันที่ 14 สิงหาคม ที่โรงพยาบาลภูมิพล นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง เดินทางมาพบกลุ่มแพทย์พยาบาลเพื่อมวลชน นักศึกษาประชาชน หลังได้รับเรื่องร้องเรียนการจัดการวัคซีนไฟเซอร์สำหรับบุคลากรการแพทย์ พยาบาล ในโรงพยาบาลดังกล่าว ไม่ถึงมือเจ้าหน้าที่ด่านหน้าในโรงพยาบาลดังกล่าวนายแพทย์ทศพรเปิดเผยว่าหลังได้รับเรื่องร้องเรียนบุคลากรด่านหน้ามีความเคลือบแคลงสงสัยกรณีการจัดสรรบุคลากรทางการแพทย์ตั้งแต่ได้รับวัคซีนมาโดยตอนแรกประกาศรายชื่อมาสามารถตรวจสอบมีการจัดทำรายชื่อหลายร้อยคนทำงานหน่วยงานไหนมีวันเดือนปีเกิดระบุแต่กลับมีรายชื่อเพิ่มขึ้นมาทำงานหน่วยงานที่เป็นนักศึกษาแพทย์จบไปแล้วทำงานหน่วยงานอื่นบุคลากรที่เกษียณไปแล้วเป็นต้นนายแพทย์ทศพรกล่าวต่ออีกว่าพนักงานทุกคนในโรงพยาบาลควรได้รับวัคซีนทั้งหมดแต่บุคลากรด่านหน้าควรได้รับวัคซีนก่อนอย่างไรก็ตามอยากให้มีการจัดสรรวัคซีนไม่ใช่เฉพาะแค่โรงพยาบาลนี้อยากให้ทุกโรงพยาบาลจัดสรรวัคซีนให้โปร่งใสให้ตัวแทนแต่ละแผนกในโรงพยาบาลมาหารือการจัดการวัคซีนให้เกิดความโปร่งใสไม่ใช่การงุบงิบทำหรือมีบุคคลที่เป็น VVIP ได้ก่อนยังมีหลายโรงพยาบาลที่มีลักษณะไม่ชอบมาพากลเช่นนี้ทั้งนี้วัคซีนได้รับบริจาคมานั้น 1.5 ล้านโดสแต่กลับจัดสรรไม่เพียงพอกับบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ประชาชนทั่วไปต้องการให้หมอและพยาบาลด่านหน้าได้รับวัคซีนก่อนแต่กลับเกิดปัญหานี้ขึ้นมาตัวแทนบุคลากรทางการแพทย์กล่าวอีกว่าเรารวบรวมรายชื่อเป็นแผนก 100-200 คนจากทั้งหมด 800 คนหมอพยาบาลเวรเปรแม่บ้านโดยโรงพยาบาลภูมิพลได้รับการจัดสรร 1,680 โดสจากที่เคยขอให้กระทรวงสาธารณสุขไป 3,000 โดสจากการตรวจสอบบัญชีรายชื่อพบว่ามีทั้งหมด 1,611 รายชื่อฉีดให้วันที่ 13 และ 14 สิงหาคมเมื่อตรวจสอบรายชื่อดังกล่าวกลับพบว่ามีความผิดปกติรายชื่อซ้ำเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อและใช้สัญลักษณ์ตัวเลขเป็นชื่อบุคคล 172 รายชื่อแทนที่จะเรียงลำดับตามความสำคัญเรียงลำดับตามตัวอักษรทำให้บุคลากรด่านหน้าไม่ได้รับการพิจารณาขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com